สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คำหล้าสิพาเลาะตลาดอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลาะตลาดแลง ตลาดแคมทางพี่น้อง เลาะตลาดขายแม่นหยังเด้ เด้ ขายหลายอย่างหลายอันเนาะพี่น้องเนาะ ผักมีซี่ซอ ผักนางหางหญ้า <laughs> อันนี้แม่นดอกบาน โอ้ ฤดูกาลแล้วเด้นี่เนาะ ถุงเท่าใดนี่ บาท เออ 15,000 4 ขีด 4 โลแล้ว โอ้ พี่น้อง ไข่มดแดงเด้ กล่องเท่าใดไข่มดแดง
20 นั่นแหละ
เออ แม่เฒ่า นี่ก็แม่นหน่อขมพี่น้อง ปลาผักหวานก็มีแล้ว เทศกาลผักหวานแล้วนี่เนาะ เออ นี่ ผักหวานป่าแล้วเด้นี่เนาะ โอ้ย ผักหวาน แล้วก็เห็ดพี่น้อง โอ้ย น่าแซ่บ เทศกาลเครื่องป่าของนาพี่น้อง หน่อใส่ผักเนาะ ผักหวาน โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็แม่นหลานสาวคำหล้าเด้อ เพิ่นเป็นแม่ค้า แต่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ใด แต่ว่าอันนี้เป็นอาชีพเสริมเพิ่นเนาะ เป็นได้มื้อนี้ขายดีบ่ งานดี อันนี้ของสวนหรือของค้าเขาเจ้ามา ค้าเขาเจ้ามา บ่มีหมากถั่วยัดอะ บ่มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามผู้งามเลยพี่น้อง มันแท้มันว่าบ่อยู่บ่เซา กล้วยนางยำเด้อ หอยจ้า โอ้ ดอกบานบักหลายเนาะ ดอกบานนี่เนาะ ดอกบาน เอาไปเฮ็ดซุปก็ได้เนาะ
ได้แล้ววะ แห้งเป็นแนว
แจ่วเนาะ
ไปซุปไปอันนั้นมัน
เลาะไปเบิ่งนำกัน ได้แล้ว ขอบใจ มีหลายอย่างหลายอันพี่น้อง ผักบัว โอ้ มัดเท่าใดนี่ 25 หอยเล็กจ้า เอ้ย เครื่องป่าของนานี่บักหลาย เอา บ่เห็นมีหมากถั่วยัดเนาะ คำหล้าอยากได้หมากถั่วยัด เซาะไปเลาะเบิ่งก่อนว่ามีบ่เขตนี้ ขายบ่เขตนี้ หมากถั่วยัด ซอกเบิ่งหมากถั่วยัด โอ้ย ตกเขียด ตกกบตกเขียดพี่น้อง ไปโละนำกันพี่น้อง โอ้เด้ๆๆๆ อันนี้แม่นหยังอันนี้น่ะ
มะแข้งเพน
ข้าวแกงแผ่น
มีถั่วเน่าเพน
มะนาวแผ่น
อันนี้เขียดแห้ง
อันนี้เขียด <laughs> อันนี้มะถั่วดิน
เอาหยังซอย
นี่มันด่าง
เอาหยังซอยบ่
ผักบัว กอกสตรอเบอรี่โอ้ยมาเสียบหน่วยไข่เป็ดไข่ไก่ ผักบัวผักหอม เครื่องป่าของหายอดผักหวาย ยอดหวายยอดบุญพี่น้องเอ้ย ข้าวหมากแตง เบิ่งดูเป็นหน่วยงามๆ แตงยามนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ เอามาแต่ไสนี่หมากแตง
บ้านเฮานี่แหละ
เนี่ย
รถไฟฟ้ามาเอา
อันนี้ขายข้าว โลเท่าใดข้าวกำนี่
ค่อยขี่มาเด้อลูกเด้อเบิ่งรถ
เออ เด้ เพิ่นไล่เงินแล้วขายข้าวได้เงินเป็นเป๋าเป็นเป๋า น่ะ เออข้าวเจ้าโลเท่าใดบ่บอก 24เออ ข้าวกำนี่27มาแซ่บแต่ว่าเนาะ ข้าวกำหน้าข้าวกำไห้บัดนี้นะ ข้าวกำไห้เนาะ <coughs> มาแซ่บแต่ว่า เป็นใหญ่ๆ อันนี้ฮู้บ่ว่ามันหยังพี่น้อง
ตุ้ยว่า กำลัง
สักคาน สักคานเสาะน้ำพี่น้อง
หน่อยหนึ่งได้กินเนาะ สั่นกายคิดได้
เอออันนี้มันบัวพี่น้องเออผักกาดจองบ้านของเราเอิ้นว่าผักกาดจอง มีหลายๆ
เนี่ย
ขายเครื่องตลาดเด้อพี่น้อง สองข้างทาง แซ่บ โอเค ขอบใจ FC ทุกๆท่านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ ถูกใจก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้คำลาเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คำลาในการถ่ายคลิปงามๆมาตอบทุกท่านพี่น้องทุกท่านเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อ โชคดีกันทุกคนเด้อบ๊ายบาย
บัว 5,000